สวัสดีครับผมเบียร์นะครับ พบกับรายการ Premium Power Tech วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ application FleetLink จะเป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีครับน็อตนะครับ เป็นวิศวกรหลังการขายนะครับ แผนก Power Technic Service ครับ
application FleetLink คืออะไรคะ
application FleetLink นะครับ เป็น application ที่ใช้บริหารจัดการเครื่องจักรในหน่วยงานนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานของเครื่องสถานะว่าตอนนี้เครื่องทำงานอยู่หรือเปล่า แล้วก็ยังสามารถตรวจตามสถานะว่าเครื่องปฏิบัติงานอยู่ที่ไหนครับ นอกจากนี้นะครับ application FleetLink เนี่ยมันยังสามารถส่งการแจ้งเตือนต่างๆนะครับไปยังหน่วยงานของแต่ละหน่วยงานได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ ซึ่งข้อดีเหล่านี้มันสามารถ ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เพื่อไม่ให้เครื่องจักรหยุดทำงานได้ครับผ่าน application FleetLink ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ application FleetLink ทุกคนก็รู้กันแล้วนะครับว่า application FleetLink ใช้ทำอะไรได้บ้าง หากลูกค้าท่านไหนสนใจ ฝาก Premium Powertech ไว้ด้วยนะครับ สามารถติดต่อ Premium Powertech ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆจาก Premium ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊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 งไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ